ถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะอีกสองรอบจบแต่อันนี้ก็น่าจะมีห้าหก
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยครับ วันนี้คิวน้องคนนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เปิดวาร์ปให้ครับถามหลายที่แล้วนะ
เปิดวาร์ป
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ เราดูกันนะ ดูตอนดุ้งเดี๋ยวดูตอนดุ้ง
ไหนดูวันนี้ตรงไหนถอดเสื้อดูหน่อย เวิร์บ นี่ก็กำลังจะครบสิบปีพอดีนะครับหลังนี้
ยังไม่ถึง
อันนี้ข้างบนนี้ก่อนเลยไปทายาชาก่อน เอ้ผมยาชาตัวนี้นะตอนนี้ มาแรงมากแต่ว่าน้องยังไม่เคยลองนะครับผมเดี๋ยวเราลองกับน้องเนี่ยถ้าเกิดมันเห็นผลดีที่สุดนะก็คือดีที่สุดแล้ว คือตัวเนี้ยคนตอนเนี้ยแบบ ใครใช้ก็แบบว่าโหของจริงว่ะพี่มัน โคตรเอาอ่ะแต่ดูว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวนี้กันแดดด้วงวันนี้คิวหลุดนะครับ ก็เลยทักหาน้องให้มาตัวเซียนเลยแต่ไม่ทน <laughs> ว่าเมื่อไหร่บอกผมแต่ว่าไม่ทนนะ
เมื่อไหร่พี่จะพัฒนา
พัฒนาเลย
เอาแบบว่าไม่ต้องใช้แล้วยาชา ยาสลบเลย ลูกค้าง่าย
อย่าคลินิกเขายังไม่ได้เลยมั้งไปถึงขนาดคลินิกศัลยกรรมยังเขายังไม่ให้ยาสลบเลยมั้งแบบคลินิกบางคลินิกอะถ้าไม่มีใบอนุญาต
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ร้านสักมียาสลบ เหี้ย
ตื่นมาแล้วจะเป็นไงวะถ้าอยู่ดีแบบ สักเต็มหลังอะ
แต่เคยเห็นในคลิปอะเนี่ยเป็นคลิปต่าง ชาติเนี่ยเขาเขาเหมือน มันคงเป็นยาสลบจริงๆอะเนี่ยมันมันมีการให้น้ำเกลือด้วยแล้วก็มีช่างรุมประมาณสามสี่คน ตื่นมาเต็มหลังเสร็จเลย ลองเปิดดูเลย
ยิบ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 
อืมแล้วเหมือนก็มันก็มีการวัดความดันอยู่ตลอดด้วยนะ เหมือนแบบว่าถึงจะสลบอะแต่ร่างกายแบบไหวไหมอะไรเงี้ย เนี่ยพามาดูสีข้างนอกกันบ้างครับนี่ ปกติยาชาก็ทิ้งไว้กัน หนึ่งชั่วโมงครับอะไรคนนี้เดี๋ยวทิ้งไว้วันหนึ่งเลย <laughs> จะได้ชาชัวร์นะ อยู่กันสองคนเงาๆครับ ช่างกับลูกค้า ฟุกเสือกสวยเฉยอะแบบว่า <laughs> ยังไม่เก่งอะตอนนั้นอะยังไม่เก่งแต่ห้าวทำอะเออ เออก็ยังดีไม่เละไอ้เหี้ย งานนี้ใครติดตามมากๆตั้งแต่แรกๆนะก็เห็นอยู่ว่าเกินสี่ปีแล้วเติมทุกปีปีละเส้นสองเส้นนะ
ผมมันเจ็บ
<laughs> ก็จนเต็มได้ เป็นไงยาชา
ได้ครับ
รู้สึกนะ
นิดนิดพูดว่าไม่รู้สึกจะหาว่าโกหก
โอ้ไม่รู้สึกหาว่าโกหก ผมว่ามันเดี๋ยวมันจะเสีย character ผมด้วยใช่
เดี๋ยวสักพักผมก็ดุ้ง แต่ยาชาดีครับยาชาดี
แต่ตอนนี้ยาชาเป็นแบบว่า แทบไม่รู้สึกนะ
แทบไม่รู้สึก
ก็ยังไม่ได้สักอ่ะ <laughs> แล้วมันแจ๋วตรงที่แบบว่าเนื้อมันไม่แข็งเว้ย
อาเวน
และยาชามันไม่มันไม่ค่อยเหนียวมันล้างออกง่ายเนี่ยแล้วก็เหมือนสัก อย่างงี้เหมือนผิวคนที่ไม่ใช้ยาชาธรรมดาพอหยุด record ก็โอ้โหเหี้ยเนื้อแข็งยิบหาย สักไม่ติดเลยสัตว์ ไม่เกี่ยวยาชาแล้ววะ วันนี้กูเก่งว่ะมัน มันมันดูง่ายๆชาป่ะตรงเนี้ย
ชาครับ
ถ้าไม่ชาผมดุ้งแล้วเนี่ย
ใช่
เนี่ยตรงนี้กูไม่ได้ทานนะเว้ยเนี่ย เหี้ยมันยาชามันดีเกินว่ะจะรวยให้ได้เลยใช่ไอสัตว์จะขายให้รวยเลยใช่ เฮ้ยมันชามาถึงตรงนี้เลยวะ
คำถามคือทำไมช่างไม่ทา
ไม่ไม่ไม่ชาแล้วใช่ไหม
ไม่ชา
เออจะได้สุดแค่นี้
อ๋อแล้วเลยไปไหม
มันแบบตอนนี้ทาไม่คิดว่าจะเก็บแต่พอเออมันเก็บมาได้ก็เลยไหลไปเรื่อย <laughs> จะให้รู้สึกให้ได้อะไอสัตว์
แล้วไอ้ตรงไอ้ตรงที่ทาก็ไม่ไม่สักนะรอให้มันหายชาก่อนใช่ไหม
นิดเดียวนิดเดียวขอบมันจะได้สวยๆไง สีแดงอะแล้วก็อะไรนะจีวรเหลืองพอดีจะได้ <laughs> เฮ้ยแล้วจีวรเปิดฝั่งขวาใช่ป่าวะถูกป่าวะ
<laughs> ซ้ายเนี่ย
ชาหรือเปล่า
เปิดทางซ้าย
โอ้สายก็ไม่แน่นนะเด็กต้องมาฝั่งนี้ก่อนเลยนะ
อ่ะงั้นไป อย่าชานี้ปล่อย
เออ
ทำอะไรอีกอะ
ไว้ก่อน
เดี๋ยวทายาชาอีกรอบหนึ่งตรงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจีวรไม่บัง
เอาให้มันเสร็จตรงอื่นก่อนไหม
โอ้บวชมันโชว์แค่เนี้ยมันได้โชว์แค่เนี้ย <laughs> ได้โชว์แค่เนี้ยก็สักแค่นี้พอข้างล่างไม่ต้องเสร็จ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่แบบว่าครึ่งตัวพอ
สั่งไว้ยังเนี่ยพวกจีวรกุชชี่พวกอะไร
แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้ห่มหรอกห่มแค่แบบเข้าพิธี
ไม่ต้องบวชแล้วมั้งอะ
ไม่ค่อยกว่าหรอกเดี๋ยวจีวรเปิด มันอาจจะเป็นแบบจีวรกุชชี่เข็มขัดบอลลองสีเหลือง
ตลปัดอ่ะ
<laughs> ตลปัดเฮอร์เมสไอ้ขีดก็ไม่ต้องบวชแล้ว
อืม จะให้เป็นคนดีกันไม่ได้เลยใช่ไหม
พี่ก็ต้องไปงานผมด้วย
เออบวชได้อาทิตย์เดียวเนี่ยถังน้ำแข็งเต็มวัดเลย ไอ้สัตว์ว่าขายดีเหมือนกันครับตั้งแต่บวชมาเนี่ย
เอาปงอาบัติเอา
มันไม่ผิดอยู่แล้วนะ
แต่ว่าจะแบบถือศีลอย่างดี
มันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะว่าสมัยพระพุทธเจ้าอ่ะยังไม่มี
เขาก็พูดถึงของมึนเมาไง
ใช่
มันก็ครอบคลุมอ่ะ
แต่ผมผสมน้อย <laughs> แล้วตั้งใจไว้ยังไงสิบวันเจ็ดวัน
สิบห้าวัน
เฮ้ย ห้าวันก็โหดแล้วนะ
อ๋อ
แบบแบบว่าถ้าตั้งใจสิบห้าวันอะ
แม่ดีใจมาก
แต่ถ้าเกิดอยู่ต่อได้ก็
สามพรรษา
ไปไหนแล้วพี่ ธุรกิจล้มละลายสามพรรษาไม่ในระหว่างสิบห้าวันนี้ถ้าสมมติว่ามีปัญหาขึ้นมานะโยม <laughs> โยม
อืมใครจะเป็นคนคุยวะใครใครจะดูวะ
ใจเย็น ก็ต้องผมอย่างเดียวอ่ะ
เออตอนนี้ก็อยู่ในช่วง จิ้มหนูหน่อยนะครับนี้น้องชื่อแอลนะครับผม ยังไม่มีแฟนนะครับทำงานอะไรครับที่ออกสื่อได้ครับ
เขาหาว่าผมขายยาอีกคนนี้
ไม่บอกแล้วกันครับผมเก็บไว้เป็นความลับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
กำลังกำลังอ่อๆเลยฮะ
อ๋อเลย
วันหนึ่งนี่มากสุดได้กี่รอบครับ
สองรอบก็พอแล้วครับ
มาถึงกินข้าวนะ
ครับกินข้าวฮะ แต่ครบห้าหมู่แน่นอนฮะ
แล้วกินเผ็ดไหมครับ
ก็มักของแซ่บครับ
มาของแจก
ที่พี่บอกผมไม่เด็ดอะเนี่ย
อืม
พี่ไปกินเผ็ดหรือเปล่า
นั่นแน่
เออแล้วโสดอย่างนี้เออ เอารถใครมาครับ
ครับ ก็งงเหมือนกันฮะ ก็บอกว่าอยากได้เบนซ์ อยู่ดีซิตี้ก็มาจอดหน้าบ้านตอนแรกว่าจะออกเองอยู่ดีซิตี้มาจอดหน้าบ้านเฉย มีเจเลี้ยงอ่ะ
เจเล้งนี่จำกัดป่ะครับว่าต้องมีกี่คน
ไม่จำกัดครับ สองคนก็ได้สี่คนก็ดี
เนี่ยแหละคลิปอย่างเงี้ยแหละคนดูเป็นแสนเดี๋ยวมึงดูดิ
ใครจะมาเลี้ยงผมไหววะเนี่ย
กินเก่งไหมครับ
โอ้โหใช้เยอะฮะ
น้องเยอะอะ
อืมธรรมดา ปกติ
ว่าแต่ว่ายาชาตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
นิดหน่อยครับแต่ไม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 ่ถือว่าเจ็บมากโอเคอยู่
ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับ
ดุ้งตั้งแต่สิบนาทีแรกครับ
นี่ก็ห้านาทีแล้วนะ
<laughs> มันนานจ้ะ
ยังไม่สิบเลยสัตว์
เอาดีๆ
อันนี้ยังไม่สิบเลยไอ้เหี้ยมึงรู้สึกแล้ว
ผมเป็นคนแบบว่ารับแบบว่ารับรับเขาเรียกว่าอะไรรับความเจ็บปวดได้ไม่เท่าคนอื่น อะไรที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวนิดๆหน่อยๆจะมีอาการทันที
อืม โอ้
อยู่ดีก็แบบว่าผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะ
อย่างนี้ก็แบบโดนปุ๊บแตกเลย
โอ้เรียบร้อยเลย
เอาอะไรมาแซบอะครับอย่างนี้
ฮะ
ต่อรอบสองได้เลยอย่างเงี้ย
มัน มันก็ต้องมีตัวช่วยกันนิดนึงครับ
อ่ะ วันนี้ก็ขายได้เลยครับ
เอารอ ออกสื่อได้เหรอ
กว่าจะได้เริ่มนะ
ต้องกินก่อนนะ เธอรอเราแป๊บ
มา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 ยันแล้วมามามา
<laughs> อย่าเห็นภาพเลย <coughs> ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผู้ชายปกติ
ปกติคือเสร็จไว
ปกติอยู่แล้ว
กูช่องกูต้องมาแนวนี้
แนวจิตอะ
แนวแบบว่าวัยรุ่นหน้าตาดี เทสดี ถ้าอยากแบบว่า สัมผัสเอ่อถ้าอยากรู้ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวน้องนะผมติดตามได้ที่ไหนครับ
เอ่อ Facebook ครับ
มีช่องทางเดียวเลยครับ
ก็ช่องทางเดียวครับเล่นอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นไลน์ก็มีครับแต่ว่าเอาไว้คุย
ส่วนตัวไป
ไว้คุยงานไว้คุยงาน
ส่วนตัว ส่วนตัวไปแต่ถ้าเกิดเป็นเจ๊ได้อยู่เนี่ยถ้าเจ๊ทักไลน์ได้อยู่
เป็นเจ เจทักไลน์ได้ครับ
นี่ครับขึ้นวาร์ปให้ครับ
ใครสนใจรับเลี้ยงเนี่ยใครสนใจรับเลี้ยง
อืม
เดี๋ยวขึ้นวาร์ปให้ตอนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวไม่ติดตาม
กูก่อนเลย
กอเลยไอ้สัตว์ มึงไม่ขึ้นตอนจบพอดีหรอกต้องให้มึงกอหาไม่เจอ เอาแค่นั้นเลยปลดให้หน่อยมันไม่ได้ลงลึกแต่มันมันติดกางเกงปลดเข็มขัดอ่ะ
หมดแล้วผมก็
แล้วก็พับกางเกงลงหน่อย
เฮ้ยโหเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันซีนไม่ได้ ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวมันไม่ดีเข็มขัดเดี๋ยวเข็มขัดกางเกงมันนี่
ก็ถอดเข็มขัด
มึงมึงมึงถอดเข็มขัดก่อนเลยเดี๋ยวเปิด
เออเดี๋ยวมันเลอะ
เหมือนเหมือนกันนะเข็มขัดอันเนี้ย
เหมือนอะไรของแท้โอ้โห
เหี้ยระวังสร้อยมึงยังต้องมาระวังเข็มขัดมึง
เออ
ไอ้
บอกไม่ต้องใส่มาเฮียเดี๋ยวก็ขาดอีก
กางเกงอีกตรงไงดีวะเนี่ยกางเกงมึงจะเปิดมันเนี่ยมึงใส่บล็อกมาเหรอ
อันไหน ไม่ไม่บอกกางเกงในได้เลยจัดเลยแต่ขออย่าอย่าให้กางเกงนอกเปิดก็
ไม่ดึงบล็อกขึ้นมา
ใช่ไงกูกลัวกางเกงนอกมึงเปิด
แค่นั้น
ดึงบล็อกขึ้นมาให้มันให้มันไม่โดนอ่ะ
ไม่แล้วคือแบบว่าตอนนี้คือ คือพับแบบพับเสียทรงหมด
เออไม่ต้องทำดีกว่าว่า
เอ้ ยเอาไง
เดี๋ยวมันก็ต้องแปะยาชาแล้วตอนสักหมายถึงมึงไม่ได้เอาบล็อกมา
อ๋อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอากางเกงขาสั้นมาให้มันอ่ะตอนสักอยู่อ่ะเดี๋ยวสีมันไปเปิดกางเกงอ่ะ
ไม่ก็เอา ก็เอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาแถวนี้ก่อนหรือว่าพี่ก็ซีนไปเดี๋ยวผมไปหาเปลี่ยนกางเกงเอามันจะไม่เลย
ก็นั่นน่ะดิหมายถึงตอนสักอ่ะเลอะแน่
ถอด
นะโบกไปเลยโบกไปเยอะๆนะยาชานะ
เหี้ยแล้วก็
เท่าไหร่ผมจ่ายเอง
แล้วกางเกงมึงหลายร้อยด้วย
อันนี้นะหลายร้อย
แอมิลี่แอมิลี่
หลายร้อยอะ
เสียเลยสัตว์
มันเซลมันเซล
เออตัวนี้เขาทำเหมือนนี่วะ
เอาแยะเอาแยะ เสียของเลยทำไมมันเป็นพวกไม้แขวนเหรอหรือว่าไงใส่แล้วมันแบบว่าดูเป็นของปลอมไปหมดเลยใช่ไหม
อีเหี้ยกางเกงขาด
เฮ้ยทำไร
ถุงมือไอ้สัตว์ถุงมือ
อ๋อ เพราะว่าอยู่ในแล้วแปะ หรือว่าดึงดึงไอ้นี่แล้วดึงหมงดึงไหมออกจะไปดึงนามเป็นสไตล์เขา
แล้วมันต้องสักป่ะวะ
อะ
ต้องสักป่ะ
ไม่มันมีมันมีน้ำยาฉีดเป็นฉีดแล้วเราก็จับ
อืม
แล้วสักมันก็จะแบบตอนเกมพวกนี้มันไม่ได้ใส่บ่อยอยู่แล้ว
มึงไม่ควรใส่มาสักอ่ะไอ้สัส
เอ้าแล้วพูดว่าอะไรอ่ะเอาโธ่ ก็บอกให้แต่งตัวหล่อๆมากดกางเกงมา
อ๋อ เออไอ้เหี้ย
เออ
บอกให้แต่งตัวหล่อมาไอ้สัตว์แล้วก็ให้มาถอดเสื้อผ้าไอ้สัตว์
เออแต่แต่ก็ดีแล้ว
ไอ้เหี้ย
แต่แต่ ไม่แต่ก็ดีแล้วเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่
เออ เธอเธอต้องไปหากางเกงขาสั้นมาให้มันตัวหนึ่งว่ะ
เออ ย้อนแย้งว่ะ เออเดี๋ยวขึ้นไปหาให้
เอาตัวดีๆมานะไม่เอาตัวยันยานมานะไอ้เหี้ยเสื้อผ้าดีๆกูก็ไม่ค่อยจะมี
ยืดมาเลย หลังนี้น่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วสองปีแรกนี่ไม่เคยใช้ยาชาเลยนะ
เออ
เหมือนแกล้งอะลงรอบแรกก็ไม่ใช้ยาชา รอบแรกครั้งแรกในชีวิตเลย
เดิน เดินเส้นเต็มหลังอะ
สัก เดินเส้น
ใช่เหรอรอบแรก
ไม่เจ็บ
เดินเส้นเต็มหลัง
ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ไม่ใช้ไม่เคยใช้เนี่ยเพิ่งมาใช้ยาชาได้ประมาณสี่รอบห้ารอบเลยนะ
อะไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบ แล้วแม่งแบบว่า พี่ลงเงาต่อเลยได้ปะโอ้โคตรฟิตอะ
ใครจริงไหมเนี่ยใช่เหรอ
มึงอะ ไอ้
เอาดีๆลืมไปแล้วไม่ใช่ไม่น่าใช่อะพี่คนละคนแล้ว
สงสารกางเกงมึงว่าพับขึ้นดิ
เอาดีๆไอ้มันจะเสียทรงวัวเนี่ย
อืมแป๊บเดียว
เออเออ
อ่ะพับเลยพับเลย
เอาพับก็พับอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่พับขึ้นพับกลับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็เปิดตอนสักจริงๆต้องใช้
ใช้เจ
ตอนสั่งเดี๋ยวถอดไง
เออ
ซื้ออะไรอีก
เดี๋ยวกางเกงให้
ซื้อกางเกงเลยอ่ะจำได้เลยสักรอบแรกนี่ไข้แดกไปเจ็ดวัน
นั่งเลย
อ่า
เนี่ย
ตรงที่เปิดไปแล้วอ่ะ
มึงม้วนเข็มขัดใส่ไว้ในตู้ก็ได้แต่งตัวดีๆกูเป็นคนบอกเองอ่ะเออกูผิดเองอ่ะไอ้เหี้ย
เออบอกให้แต่งตัวดีๆมา
บอกแต่งตัวหล่อมานะเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปไอ้ แต่งมาซะแพงเลยไอ้เหี้ย ไหวตรงนี้ไหววะ
มันไม่ได้อะที่จริงอะ
ทาเลยกูทาเลยไงมันก็ต้องจบตรงเนี้ย
จะจบใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวรอไปอีกชั่วโมงครึ่ง
ก็ไปทำตรงอื่นต่อก่อนแต่หมายถึงกูจะไม่เว้นไว้อีกแล้ว
โบกไปเลยโบกไปเลย
อืมยังไงก็ต้องได้โชว์เจ้าอาวาส
<laughs>
เฮ้ยหลวงพี่ท่านไปสักที่ไหนมา
JoJo Perfect Tattoo หลังบ้านเนี่ย
อืม
วัดบางปิ้งเนี่ยไม่แต่ว่าแขนต้องเสร็จก่อนสงกรานต์นะ
บอก บอกชื่อวัดได้นะแต่อย่าบอกอย่าบอกวันที่นะเดี๋ยว เอฟ ซี มาเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หลังสงกรานต์อะไรมึงศึก
ก่อนก่อนก่อน
ก็นั่นแหละมึงศึกก็วันนี้เท่าไหร่แล้วแบบ
ศึกวันที่สิบมีนา
สิบมีนาเลยเหรอ
แล้วก็อีกเดือนหนึ่ง
บวช ไม่ใช่บวชวันที่ยี่ยี่เท่าไหร่นะ
ยี่อ่าเบอร์ที่ยี่สิบห้า
อ๋อประมาณสิบมีนา
สรุปต้องบอกใช่ไหม
เดี๋ยวตัดออก <laughs> น่ะมันเหลือเวลาเดือนเดียวแขนมันจะเสร็จได้ไง
ข้างหนึ่งก็ได้ผมเชื่อพี่ทำได้
กูแต่กูไม่เชื่อว่ามึงจะมาได้ไง
เอ้ยผมมาได้ไม่ถ้าถ้าถ้าสักสองข้างอะแบบว่าปั๊บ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 อะไรเงี้ย
ไม่มันเดือนเดียวเองนะ
แบบอาทิตย์หนึ่งสองรอบผมทำได้เออ
ได้กูก็ทำได้แต่มึงมาไม่ได้
แต่ว่าต้องเปลี่ยนข้างนะ
มึงดูดิเนี่ยกูโทรหามึงกี่วันแล้ว
เออโถก็เพิ่งมาได้วันนี้
สามวันเนี่ยเออ
เอ้ยไม่เดี๋ยวผมเอาเวลาไว้ให้พี่เลยตอนตอนนั้นนะผมจะลงทุนกับตัวเองแล้ว
แต่อย่างน้อยๆอ่ะ background เสร็จก็ยังดีมาถึงแขนแล้วมี
อืม
background ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็จะดูแบบเออเหมือนแขน เหมือนเต็มแขนแล้วอ่ะ
อืมแล้วเดี๋ยวเป็นพาจะออกกำลังกายรอให้แขนฟิตให้ขึ้นหน่อย
เออมีคนคอมเมนต์ว่าผอมจัด
ก็ช่วงนี้น้ำหนัก
เธอเห็นป่ะหลิน
ขึ้นมานิดหน่อย
เห็นป่ะคอมเมนต์ว่าผอมจัด
เป็นคนผอม
ผู้หญิงหรือผู้ชายมัน
เออ
เดี๋ยวมีหุ่นแล้วเดี๋ยวมีหุ่นแล้วไปติดต่อเรื่องฟิตเนสมาเมื่อวานนะ
โลตัสเหรอ
ใช่
มึงเริ่มไปเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวจะเริ่มไปนะหลังจากวันที่ สามสิบ
หมายถึงว่ามึงมึงเริ่มไปเมื่อไหร่เดี๋ยวกูไปด้วยแต่แบบว่ากูจะไม่รับปากไงว่ากูจะไปทุกวันกูจะไปใครอะแต่แต่แต่ข้ออ้างของกูคือไม่มีเพื่อน
อือฮึ นั่นแหละเหมือนกัน
ใช่ป่ะเออกูก็เลยไม่ได้ไปสักทีแต่เนี่ยกูกูอ้างตัวเองไม่ได้แล้วกูก็จะไปกับมึงแต่กูจะไม่รับปากว่าว่ากูจะไปนานแค่ไหนกูอาจจะแบบอาทิตย์เดียวกูท้อไม่ไหวแล้วกูก็อาจจะพอแบบมึงไปสักสองวันวันหนึ่งก่อนอ่ะพี่อยากแบบวิ่งเฉยๆอ่ะแค่ไปวิ่งเฉยๆวิ่งวิ่งเดินเดินให้ครบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
ผมจะเพิ่มน้ำหนัก ผมจะเพิ่มน้ำหนักมันต้องมีเทรนเนอร์ด้วย
อืม
ไม่ช่วยได้เยอะนะพวกนี้
แต่พี่แค่ไม่อยากไม่อยากพิการอ่ะไม่อยากป่วยฮะ หมายถึงอยาก
เออก็จะอยากใช้ชีวิตอยู่ยาวๆ
อืมแค่แค่ออกกำลังกายเพื่อสิ่งนั้นเฉย
อ่าดีดีเป็นเป้าหมายที่ดี
มันมีนี่ด้วยไงแบบมีพ่อมีแม่เป็นกรรมพันธุ์อ่ะ
อ่าฮะ
อืมที่ถ้าเกิดเราเรายิ่งไม่ดูแลก็ยิ่งเป็นได้ไวกว่าคนอื่นอ่ะ
อืม
แม่เขาทิ้งมรดกไว้ให้เราอ่ะ
มันเป็นมรดกใช่ไหมอะ
คือ มรดกติดเตียง
สรุปก็ต้องรับอะ
ไอเฟียวไอเฟียวก็ไม่ต้องห่วง
โรคเป็นโรคอะไรอะพี่อันเนี้ย เขาเรียกว่าโรคอะไร
ถ้าตามตามวงการนะก็เป็นแบบ อ่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่
หลักๆเออแล้วมันก็จะเป็นแบบหมอเราก็ดูทับเส้นไปด้วยเส้นประสาทแบบเส้นเลือดตีบไปด้วย
หลักๆเลย อ๋อ อืม
แต่หลักๆคือกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่า
เออแต่ว่าไสยศาสตร์อ่ะคือคือครอบครัวพี่อ่ะเป็นครอบครัวที่แบบเป็นเหมือนโจร
อืมอืม
ไปปล้นวัวเขามาเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เออแล้วก็เลยต้องรับ
อืมอืมอืม
รับรับไปยันเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดเอ้ยเจ็ดเขาเรียกอะไรนะเจ็ดแบบว่าลูกในห้อยคนหนึ่งใช่
อืมอืม อืม
แล้วก็มาเป็น หลานของในห้อยอ่ะและและหลานนั่นน่ะคือตาพี่
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็นแม่พี่
อืม
ลุงพี่อะ
อืม
แต่ความเชื่อของคนบ้านนอกอ่ะเขาบอกว่าหมดแล้วหมายถึงมันครบเจ็ดคนแล้วพี่ไม่เป็นแล้วน่าตลกเลยนะมันแบบมีความเชื่อแบบเนี้ยมีมีเรื่องแบบเล่าอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่เขาบอกไม่ไม่เป็นแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็เขามาถึงว่ามันมันครบเจ็ดชั่วอายุคนแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้น
เออแต่ถ้าเรื่องวิทยาศาสตร์มันก็เหมือนกรรมพันธุ์อ่ะเพราะว่าเป็นทุกคนเลย
อืม
พี่ของแม่พี่ก็เป็นพ่อของแม่พี่ก็เป็นปู่ของตาพี่ก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นกันหมดเลย เออก็เลยแบบว่ากูก็คงไม่รอด
ดูแล้วลำบากนะ
เออถ้าเกิดอยากรู้เดี๋ยวขึ้นรูปแม่ให้ดู
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ทำไมถึง เอารูปหมาป่าวะ จำได้ปะ
ตอนนั้นน่ะนะ
อืม
เหมือนพี่อะหาคนแล้วพี่ก็โพสต์รูปนี้แล้วผมมองว่ามันสวย
อืม
ผมก็เลยบอกไปเอาดิ
แต่ทั้งทั้งที่แบบว่าความมั่นใจของกูอ่ะ คือศูนย์ <laughs> ตอนนั้นนะ
เดี๋ยวก็เอา
ทำได้เว้ย แต่ตอนเนี้ยกูจะเดินเส้นถ้าเดินเส้นไปมึงเจ็บแน่เลยแล้วมึงก็ต้อง ร้องอีก กูไม่เดินกูจะไม่เดินให้มึงทนให้ได้ เอาเต็ม
เฮ้ย
นะ
เดี๋ยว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  แล้วไม่เอาเต็มแล้วคืออะไรอ่ะแล้วทำไมตอนแรกไม่ไม่ไม่ใส่ยาชาให้มันทั่ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราอะต้องการเต็มก่อนตอนเนี้ย
ๆโอเค
ไอ้อะไรที่แบบ drop ความสวยได้ก็ drop ไปก่อน
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะสมมุติแบบพี่จะทำตรงนี้ให้มัน สมบูรณ์ที่สุดพี่ต้องเดินเส้น
เออ
นะแต่ ถ้าเดินเส้นก็คงได้แค่เดินเส้นอะ
อืม
<laughs> เออเดี๋ยวมึงก็เจ็บมันไม่ได้ลงสีก็เลยแบบลงสีโดยทั้งที่ยังไม่ได้เก็บเส้น
จัดไป
คือเอาเต็มไปก่อนเดี๋ยวค่อยสวยที่หลัง
อืม
รอบหน้าค่อยมาเดินเอ้ยค่อยทายาชาแล้วก็เดินเส้นอย่างเดียว
ได้
นะ
โอเค
เออเพราะว่าถ้าเกิดกูจะเอาทั้งทั้งสวยทั้งครบด้วยมึงก็ทนไม่ได้
ยีด
หมายถึงว่าเขาจะมองว่าแพงหรือเปล่าไงแบบ มันเป็นงานเก็บรายละเอียดเฉยๆเอ้ยมันเป็นงานตกแต่งของเก่าเฉยๆ
ก็ทำให้มันได้เยอะ
ได้เยอะปะล่ะ
มันมันได้เยอะแต่มันมันไม่สมเข้าใจปะ
เท่าที่ อืม
หมายถึงที่กูไม่ทำงานแก้ไม่ทำอะไรทุกวันนี้ก็เพราะอย่างเงี้ยมันได้ประมาณอ่ะสมมติรวมๆประมาณฝ่ามือกว่าๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นงานเก่าสมมติร้านเก่ามึงอ่ะเหมือนแขนกูอย่างเงี้ยพอเก็บโดนห้าพันเฮียแม่งเสียห้าพันดูดีกว่าเดิมหน่อยเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดงานใหม่เลยกูสักไปห้าพันเหมือนกันได้ไปหย่อมเดียวแต่มันสวยอ่ะ
อืม
เออใช่ใช่
อืม
มันก็จะแบบว่าโอ้ยเฮียแค่ห้าพันเองช่างเก่งขนาดนี้ไม่แบบหมื่นหนึ่งก็ยอมจ่ายเออกูก็เลยไม่อยากทำแล้วแล้วแบบว่าพอพูดไปโอ้ยผมรับได้อยู่แล้วครับเรื่องราคาอะไรผมไม่เกี่ยงหรอกนะ
มัน มันสวย แต่นี่มันเป็นงานต่อเติมอะ
พอแต่พอทำไปกูยังรู้สึกเลยสักเสร็จกูยังไม่กล้าเรียกเลยเนี่ยห้าพันหรอวะเนี่ย
อืม อืม
นะ
อืม
แล้วไหนจะแบบอ่ะใช้ยาชาอีกนู่นนี่อีกเวลากู
เขาบอกให้พี่ให้พี่
ทั้งวันอีกทาแม่งแบบไม่สักก็ทา
มาทามาเลยแน่นๆเดี๋ยวยาชาผมจะค่ายาชาผมจัดการเอง
พอเจ็บปุ๊บกระโดดเลยไม่ต้องไม่ต้องเสร็จก็ได้
หลอดเท่าไหร่ กระโดดเลยอ่ะ
แต่มันดีกว่าใช่ป่ะแบบเนี้ย
ดีกว่าหมายถึง
เจ็บน้อยอ่ะ
ถ้าพูดแบบขายของอะนะก็แบบอุ้ยดีเลยอะดีกว่าตัวอื่นเลยอะแต่ถ้าแบบความจริงก็แบบ ไม่เห็นตัวไหนดีหรือไม่ดีสำหรับแอลอะที่พี่ทาไม่ได้สักทั้งหมดหรอกนะสมมติสักไปตรงนี้หน่อยนึงปุ๊บเจ็บ ก็กระโดดเว้นหน่อยนึงนะแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆก็ก็ก็เป็นได้ได้เป็นชั่วโมงแล้วแหละเนี่ยแค่ตรงนี้ก็พอแล้วข้างล่างไม่ทันหรอก
อย่าลืมลงแถวๆคอนะพี่
เกินอ่ะแบบทาเกินไปยันลองทรงอ่ะไอ้สัส
จะสักบนผมอยู่แล้วน่ะ
คือแบบว่า ไม่ต้องกลัวหลุดแท็กครับทาเกินตรงที่ไม่ได้สักก็จะทาการการแบบเจ็บเลยอ่ะแบบว่า เจ็บเผื่อด้วย
ตรงนี้สักไปแล้วอ่ะแดงๆอ่ะ
ใช่ เหลือแค่ตรงเนี้ยนิดนึงเนี่ยมันมันไม่ทนก็เลยต้องทาเลยต้องทาไป
อ๋อตรงเนี้ยนะ
เนี่ยแค่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แต่แบบรู้รู้มืออยู่คำว่าแค่นี้ของหลายคนอ่ะอาจจะเป็น โอ้โหใช่ของแอลเลย
ใช่
เหมือนอันเนี้ย สักตั้งนาน
นี่มันเหลืองอลามขึ้นเยอะเลยว่ะมันมีราศีขึ้นเยอะว่ะ
เหนียวเหนอะเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมอากาศเข้าอย่างเงี้ย
หรอ
อืม
การเข้า
อืม
เพราะว่าไม่ชา
ใช่
อากาศเข้า
หมายถึงว่าถ้ามันเหนียวๆอย่างเงี้ยแสดงว่าอากาศเข้าถ้าแบบพันรอบตัวดีๆเลยมันจะแบบ เช็ดออกง่าย
ต้องพันแบบสบงคาด
ๆมันมันติดที่เราสักฝั่งนี้อยู่ไงมันเลยพันรอบตัวไม่ได้ตอนแรกอ่ะ
อือฮึ เท่าไหนเท่านั้น
อืม อยู่แล้ว
อย่าฝืนมันเลย
อืม
ขอร้อง
ตั้งแต่กูสักมึงกูก็แบบกลายเป็นคนแบบขี้เกียจเลยแบบไม่
ทำไม
<laughs> แบบ ไม่หวังเพราะว่าปกติแบบเฮ้ยเดี๋ยว ฝืนให้ลูกค้าตรงนี้หน่อยเว้ย จะได้ได้เยอะมันจะได้แบบหวังผลผลลัพธ์ต้องดีที่สุดทีนี้ก็แบบว่าเออ เจ็บก็พอ เจ็บก็พอก็ไม่พอ
ช้าๆได้พระเล่มงาม
ช้าๆไม่เสร็จสักทีอะ
แต่นี่คือดีที่สุดแล้วนี่คือมาไกลที่สุดแล้วบอกแล้วแค่มาบ่อยๆอ่ะให้ได้เดือนละสองครั้งอย่างน้อย เดี๋ยวมันก็ ต้องมีสักวัน
ไม่ว่าง
ชินไปเองอะ
มีสักวันเดี๋ยวมันก็เต็มมึงไม่จองไว้ก่อนอ่ะพอมึงไม่จองปุ๊บเต็มก็อ่ะ งอแงพี่เช็ดไม่เจ็บเลยลืมเจ็บเหรอ
เจ็บนิดหน่อย ไอพี่มันไม่รูดอ่ะปกติมันจะปาดอันนี้ปาดปกติจะรูดแบบ มีกดด้วยนะเวลาเช็ด
ไม่หรอกแถวนี้มันมียาชามึงเลย
ก็พอสมควร
เลยแบบว่าบางๆใช่
ข้างล่างแม่งโคตรเจ็บเลย
พร้อมสักอ่ะ
มันกระดูกด้วยปะ
ใช่ อืม
แถวนั้นอะ
มันไม่ได้เจ็บหรอก
ตรงกลางเขาว่ามันเส้นประสาทเยอะนะ
มันมันแค่รู้สึกเว้ย แบบพอมันรู้สึกแล้วเนี่ยแหละคือเจ็บแล้ว ผมไม่ทนแล้วพี่ เยี่ยมันเดินเส้นเต็มหลังมาเดียวเสร็จแต่เมื่อก่อนอ่ะ
ก็บอลโดนบังคับอะ หกชั่วโมงมั้งพักสองรอบ เกือบตาย โอ้ยเยอะทรมานว่ะ
ยังไม่ทันโดนเลยเยี่ยมันก็ตัดพอแล้ว
เออ อะไรวะ
ไม่มันเจ็บไงมันเจ็บอยู่เนี่ย
แบบ แบบ
แม่งมีคนบอกว่าผมว่าผมผมไปดูคอมเมนต์เฮียแม่งบอกให้ผมไปกินนมนอน เฮียมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยไอ้เย็ด ก็กูอยากมีลายแต่กูกลัวเจ็บอ่ะมันเกี่ยวอะไรกันนะ
อ่ะวันนี้มาตอบคอมเมนต์กัน
เฮ้ย
เออ
สดๆเลยนะ
สร้อยมันจะขาดอีกไหมเนี่ย
ไอ้ห่า อะไรนะ
สร้อยมันจะขาดอีกไหมเนี่ย
ไม่ขายเรากูเพิ่มมาแล้วไอ้สัส
หลอน
อย่างด่ารอบนี้ตันตัน
อย่างหนา
รอบไปแล้วขาดเลยแต่ไปก็แหละแต่ว่าชนะจนปีห้าหกนะครับเนี่ย ขิงหน่อยเพิ่งเช่ามาเพิ่งเช่ามา
<laughs> มีรุ่นไหนที่แบบว่าสักแล้วไม่เจ็บไหม
อันไหนนะ
พระ
โอ้ไม่น่ามีอ่ะ
เนื้อทองคำอ่ะ
ไม่ไม่นี่เพิ่งเช่าเอ่อพ่อเที่ยงโนมานามาบ้านมีดี ไม่กล้าใส่มาเลยกลัวแทงไม่เข้า
แทงเข้าเหรอ
เช่ารูปรูปภาพมาเหรอ
เช่าเปล่าเช่าเหรียญมา หน้ากากทองคำ ส่งเลี่ยมอยู่ต้องเล่นต้องเล่นพระมั้งละ จะสะสมแต่สะสมแต่แบบ
สะสมได้หีอ่ะ
อืมเป็นคอลเลกชัน
เป็นไงยาชา
ชาอยู่ นี่ขนาดลมเข้านั้นเนี่ย
กูไม่ทำมาสองปีแล้วใช่ปะ งาน ตกแต่งต่อเติมของเก่าอ่ะ
นี่อันนี้งานเดิมเหรอพี่
แบบว่า
สี่ปีแล้วมั้งเนี่ย
มีแต่คนรู้จักทั้งนั้นเลยที่เห็นเห็นโพสที่เห็นเห็นทำอ่ะคือลูกค้าทักมาใหม่นี่คือเฟลเลยนะเว้ยแบบมีของเก่านิดนึงกูก็ไม่ทำอ่ะเห็นปฏิเสธทุกวันอ่ะ
เออทักมาทุกวันอะเสียดายเหมือนกันนะ
ไม่รับอ่ะ
เสียดายลูกค้า
ไม่รับเลย
มันแบบมันมีมันมีเงื่อนไขอยู่ถ้าคุณติดตามโจโจ้โปรเฟกคุณก็จะได้ได้เห็น
ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยแต่คนรู้จักกันอ่ะจับโทรศัพท์ขึ้นมาดูได้เลยแต่ละคนน่ะไม่ได้กดถูกใจหรอก
กดผมกด
ออกลูกงอนแล้วเนี่ย
อืม
ออกลูกงอน
พี่ก็เล่นให้คอมันเท่ากันก่อนได้ไหม
ได้ แต่แต่ว่า <coughs> แต่ว่าแถวนี้ก็จะฟาวไปเลยนะ
ทำไมอ่ะไม่เอา
ก็ก็ก็หมายถึงว่าพอมันเจ็บตรงนี้ใช่ปะล่ะพอกลับมาเราก็ต้องเจ็บแน่ๆแต่ตอนนี้พี่กะว่าจะทำให้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วเว้นเว้นช่วงอย่างเงี้ยไว้
อ๋อ
แล้วมาทำข้างบน
อ่าได้ได้ได้
เออ
แล้วข้างบนก็คือให้คอติดกันเนี่ย
เออ
จัดไป
แต่ถ้าเกิดไปทำคอตอนนี้เลยอ่ะพวกเนี้ยฟาวแน่นอน
น้องเรา
แบบเลี้ยงเลี้ยงให้มันแบบเหลือแค่น้อยที่สุดอ่ะเราเราค่อยเว้นไว้อ่ะ
นี่คือพอแล้ว
อืม เดี๋ยวฝากติดตามน้องรอบหน้าด้วยนะครับถ้าเป็นงานทั่วไปนะถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะอีกสองรอบจบแต่อันนี้ก็น่าจะมีห้าหก
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
<laughs> ฝาก เอฟ ซี ติดตามหน่อยสิหันหน้ามาหน่อยสิ
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็แวะอุดหนุนกันได้ฮะ
ไป